What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ แล้ววันนี้คือ day 8 นะครับ ก็ถือว่าเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ของโตเกียววันเดียวไม่พอนะครับ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์เดินออกมาจากโรงแรมนะครับ มาที่สวนสาธารณะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปดู ไปพักแถว Fuji นะครับ1คืนนะครับ ปิดท้ายทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องลากกระเป๋าไปใส่ในล็อกเกอร์ก่อนนะครับล็อกเกอร์หยอดเหรียญนะครับ ที่สถานีรถไฟฟ้านะครับ แล้วเราจะเอากระเป๋าเล็กเนี่ยติดตัวไปที่ Fuji นะครับ สะดวกกว่านะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงรถไฟที่จะไปสถานีโอซุกิแล้วนะครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ นี่ครับ นี่ที่นั่งของเรานะครับ ก็จะหาเจอครับเหนื่อยมากครับ แล้วก็ อีก10นาทีจะออกนะครับ ตอนแรกกลัวจะไม่ทันนะครับ ตอนนี้ทันแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเข้าใกล้ Fuji กันมากขึ้นเลยนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่โอซุกินะครับ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ตอนนี้ก็เปลี่ยนมา อีกรถไฟขบวนหนึ่งแล้วนะครับ ชื่อว่า Fuji Q Railway นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟที่จะนั่งไปที่ สถานี Kawaguchiko นะครับ เดินทางต่อประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ อยู่ที่ สถานี Kawaguchiko แล้วนะครับ เพิ่งถึงเลยสดๆร้อนๆเลยมา ก่อนจะเข้าเช็คอินโรงแรมนะครับ แวะมากินข้าวกลางวันกันนะครับ ผมกินข้าวแกงกะหรี่นะครับ ส่วน Saby กินราเมง หมูทงคตสึ ฮัลโหลเฮ้ย และแล้วเราก็ ต้องรอรถ shuttle bus นะครับ ที่โทรไปขอเขาให้มารับนะครับ ที่สถานี Kawaguchiko นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังถ่าย Fuji ไม่ได้นะ เพราะว่าเมฆมันเยอะนะครับ ปิด Fuji หมดเลยอ่ะ Fuji ขี้อายครับ ไม่เปิดหน้าให้ดูนะครับ เราต้องดูว่า คืนนี้ Fuji จะเปิดหน้ามาให้พวกเราดูหรือเปล่าถ้าผมจะถ่ายดูอีกทีนะครับ ตอนถึงที่โรงแรม ตอนนี้ก็อยู่บน shuttle bus ไปโรงแรมของเราแล้วนะครับ Saby ก็ยังชิลๆอยู่ครับแซดเดิล และแล้วเราก็ถึง ห้องพักของเราแล้วนะครับ Sunide Resort นะครับ นี่เลย เป็นห้องพักแบบ Japanese style นะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ไม้ทั้งห้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เลยครับ นั่งกินชาของชาวญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้มีรูปถ่ายรูปใหญ่นะครับ abstract นะครับ หันมาก่อน หันมาก่อน นี่ ถึงแม้ว่าจะเป็น Japanese style นะครับ สไตล์ญี่ปุ่น แต่ก็จะมีห้องนอน แบบเตียง สไตล์ Western อยู่นะครับ สไตล์ฝรั่งนะครับ ไปดูระเบียงของเรากันดีกว่า โคตรโหด ปึ๊บ โอ้โห วิวภูเขาไฟ FUJI นะครับ แต่ เมฆแม่งหนาไปครับ ตอนนี้ภูเขาไฟ FUJI ไม่มีหัวครับ มีแต่ลำตัว แย่มาก ไม่เป็นไรครับ หันมาดูไฮไลท์ห้องเราดีกว่า นี่ บอนเซนครับ วิว FUJI โอ้โห สุดยอด เข้าไปที่เดิม สวิตทำอะไรอยู่ครับ
นวดค่ะ
นี่ครับเก้าอี้นวด เดี๋ยว6 โมงเย็น จะ ไปกินข้าวของทางโรงแรมจัดให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะจัดอะไรให้เรากินกัน ตอนนี้ขออนุญาตเก็บของกันนะครับ ไม่ใช่เก็บของสิ เอาของออกจากกระเป๋าก่อน บายบาย โอ้ยเขาให้เรากินแบบ private ด้วยอาริกาโต
อ่า
ว้าว
Dinner menu English.
English โอเค
Thank you.
อันนี้คือออเดิร์ฟนะ
This is sashimi.
ซาชิมิ
Two person share. Plum wine. อ๋อ
ว้าว โอ้ยบริการดีมากอาริกาโต
Thank you. ありがとう。Barbecue sauce. โอเคบาร์บีคิวซอส
บาร์บีคิวซอสเชด
Yeah, dip. อ๋อ
ว้าว อันนี้เป็นสเต็กใช่ไหม
เป็นสเต็กสไตล์ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ อ๋อ ตอนแรกคิดว่าเป็นซุกิยา กิ
Grilled beef นี่ไง grilled beef
เออ นั่นแหละที่เขาบอก later ก็คืออันนี้แหละ โคตรเด็ด แล้วก็จิ้มอันนี้ จานใหม่มาอีกแล้วครับ หมู ข้าวโพด สลัด หมู ข้าวโพด สลัด อาหารเมนูสุดท้ายครับ ก็คือ ข้าวเปล่า ซุปมิโซะนะครับ เพราะกลัวเราไม่อิ่มนะครับ ข้าวก็นี้เป็นน่าจะเป็นปลา แห้งนะครับ ใส่ น่ารักมากดูดิ โห เพราะกลัวเราไม่อิ่มนะ แล้วก็กินอย่างนี้ เป็นคนญี่ปุ่นนะ อร่อยแค่นี้ก็พอแล้วละ ก็กลับมาแล้วนะครับ จากการแช่ออนเซ็นเนาะ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับ จะเข้านอนแล้ว แต่พรุ่งนี้เช้า หวังว่า เราจะได้เห็น FUJI แบบเคลียร์ๆนะครับ ตามที่พนักงานต้อนรับบอกว่าพรุ่งนี้เช้าอากาศมันจะแห้งนะครับ เมฆมันก็จะไม่ได้มาบังภูเขาไฟ FUJI เหมือนที่เราเจอกันตอนช่วงเย็นๆนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปกิน จิบชานะครับ แล้วก็เข้านอนพรุ่งนี้เช้าถ่ายให้ดูใหม่นะครับ Good night Hello good morning ครับ วันนี้ก็ จริงๆเราเป็น day 9นะครับตื่นเช้ามาแล้วครับ จะให้ดู Fuji ครับ ไม่มีครับ Fuji ไม่ออกมาครับ Fuji ขี้อายครับ สรุปก็คือตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้เช้านะครับ เราก็ยังไม่ได้เห็น Fuji แบบเต็ม ใบสักครั้งเลยนะครับ รู้สึกเสียใจมากแล้วก็เสียดายโอกาสมากเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ญี่ปุ่น เราก็มาได้อีกทีเรื่อยๆอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปเช็คเอาท์แล้วครับ กินข้าว เราจะเดินทางกลับไปที่โตเกียวนะครับ Hello good morning darling
Good morning.
Fuji เป็นไง
ดี
เราเห็น Fuji ไหม
ก็เห็นฐาน Fuji อยู่นะ ถ้าค่อยๆมองดู
ครับ
ยังพอเห็น
ได้โอเค เดี๋ยวเรา ขอตัวลงไปกินข้าวก่อนนะครับ Fuji ไม่ออกมา say hi ครับ แต่ไม่เป็นไร รอบหน้าจะกลับมาแก้ตัวใหม่ ถ้าเกิดมีโอกาสกลับมาที่ Fuji อีกครั้ง มากเลย อร่อย ทุกคนตอนนี้อยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:10 น.ครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็จะ ขึ้นเครื่องครับ กลับประเทศไทยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามของ TOKYO_วันเดียวไม่พอนะครับ ทั้ง 9 คลิปนะครับ ทั้ง day 1ถึง day 9นะครับ ใครที่ดูทั้ง1ถึง9นะครับ อยากให้พิมพ์คำว่า Fuji ลงไป ในของช่องคอมเมนต์นะครับ ผมจะได้รู้ว่าใครมีใครบ้างนะครับที่ ดูกันตั้งแต่ EP Day 1 นะครับ ถึง Day 9 วันสุดท้ายตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงให้ทุกคนดูตอนเดือนไหนนะครับ แต่ก็พยายามจะตัดให้เร็วที่สุดนะครับ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับ ก็ คงต้อง บอกลาทุกคนนะครับ แล้วก็ปิด EP TOKYO_วันเดียวไม่พอนะครับ <coughs> พูดแล้วจะร้องไห้ ไปละ ขอบคุณทุกคนจริง Peace.